อยากเป็นบุคคลสำคัญ เราให้ความสำคัญกับคนอื่นแล้วหรือยังนะครับ คนที่เข้ามาทำงาน เอช อาร์ นะทำงานอยู่แล้วหรือเข้ามาทำงานใหม่ๆ มักจะ มีความรู้สึกว่าทำไมหน่วยงานอื่นๆ ไม่ค่อยให้ความสำคัญ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับงาน เอช อาร์ โอ้ยจัดอบรมทีก็ไม่ค่อยส่งลูกน้องเข้า ขอความร่วมมือส่งเอกสารอะไรไปก็ไม่ค่อยกรอกไม่ค่อยทำ อ่ะอยากเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยงาน เอช อาร์ มักจะเป็นงานที่เราเรียกว่าตั้งรับ คือใครขออะไรมาคือพูดง่ายๆถ้าอยากได้อะไรก็เดินมาหา เอช อาร์ หรือส่งใบคำขอมาเดี๋ยว เอช อาร์ จัดการให้ เราเรียกว่าการทำงานเป็นเชิงรับตลอด ก็คือขอมาจัดให้ แต่เราจะไม่เสนออะไร อันนั้นคือในอดีต มันก็เลยทำให้หน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยงานหลักขององค์กรเนี่ย ก็คิดว่างาน เอช อาร์ ไม่ใช่งานอะไร เป็นงานบริการเฉยๆ เพราะนั้นคือไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าเครดิต อะไรมากมายนะครับ ผมอยากจะสรุปให้ฟังว่า สาเหตุที่ทำให้งาน เอช อาร์ ไม่อยู่ในสายตาของหน่วยงานอื่นๆ ก็คือมีตั้งแต่อันดับแรกครับ งานเรามีแต่งานเชิงรับ เขาก็เลยคิดว่าเป็นแค่งานบริการ งานบริการมันมีแค่ได้ดั่งใจกับไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีประทับใจ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือ คน เอช อาร์ ก็ไปคิดเอาเองว่าตัวเองน่าจะมีค่าน้อยกว่าคนอื่น น่าจะมีค่าน้อยกว่าหน่วยงานอื่น ก็เรียกว่าเป็นลูกเมียน้อยก็คือคิดเองก็เลยทำงานแบบตามบทบาทที่ตัวเองคิด ไม่ค่อยไปเสนอหน้าอะไรกับใครนะครับ ต่อมาก็คืองาน เอช อาร์ มันมีแต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็เลยทำให้หน่วยงานอื่นไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ ต่อมาก็คืองาน เอช อาร์ เนี่ย ผู้บริหารเองหรือองค์กรบางองค์กรไม่ได้ให้ความสำคัญกับงาน เอช อาร์ จริงๆ ก็คือสั่งงานให้ทำแหละ แต่ไม่ได้ support ไม่ได้สนับสนุนอะไรมากมาย ผู้บริหารบางคนก็แค่บอกว่าเออเราให้ความสำคัญกับคนแต่ งบไม่เคยมี ผู้บริหารเองก็ไม่เคยจริงจังกับมัน มีปัญหาทีไรก็ลงโทษคนทุกทีอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้งาน เอช อาร์ ไม่ได้อยู่ในสายตาของหน่วยงานอื่น ถ้าเราอยากให้หน่วยงาน เอช อาร์ อยู่ในสายตาของหน่วยงานอื่นนะครับ อันดับแรกลุกขึ้นจากโต๊ะไปหาเขาบ้าง เราเรียกว่าทำงานเชิงรุก เชิงรุกคือลุกออกจากโต๊ะไปหาเขา เพื่อถามว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง เขาอยากได้อะไรจากเราบ้าง แล้วเรากลับมาดูซิว่าเอ๊ะเครื่องไม้เครื่องมือของ เอช อาร์ ช่วยแก้ปัญหาเขาได้ไหม อันนี้เครดิตศรัทธาเริ่มมา ต่อไป งาน เอช อาร์ ก็คือจะต้องนำเสนออะไรใหม่ๆ ให้กับองค์กรบ้าง ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาทำงานรูทีนประจำอย่างเดียว ไม่มีใครเห็นผลงานเราเลยนะหนึ่งปี ลองตั้งดูซิว่าหนึ่งปีนี้เราต้องมีเรื่องใหม่ๆหนึ่งเรื่อง อะไรก็ได้ ที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์เป็นเรื่องใหม่ บริษัทไม่เคยมี ทำยังไงถึงจะให้มีเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คน เอช อาร์ เดินไปหาหน่วยงานอื่น แล้วไปช่วยแก้ปัญหาชีวิตเขานะไปช่วยพัฒนาเขาโดยใช้วิชาชีพของเรา อันนี้รับรองได้ว่า เครดิตศรัทธามาแน่ๆ วันหนึ่งเวลาหน่วยงานนั้นอ่ะผมเล่าให้ฟังนี้ ตอนสมัยผมทำงานเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติ เสนออะไรไปปุ๊บในห้องประชุมทุกคนก็มองหน้า เอช อาร์ เอาอีกแล้ว หางานให้อีกแล้ว ผลงาน เอช อาร์ แต่ภาระเขาอะ อ่าเราจะทำ job description กันนะครับ เราจะทำ competency กันนะ เราโอ้ เอช อาร์ มาอะไรเยอะมากเนี่ย ทุกคนก็มองหน้าเอาอีกแล้ว หาเรื่องแต่ว่าบางทีก็เกรงใจก็อ่ะมีน้ำใจก็ช่วยๆทำไป มีอยู่ปีนึง ผมเริ่มรู้สึกว่าทำอย่างนี้มันเหมือนไป ไปผลักภาระให้กับเขาอ่ะ สุดท้าย ผมใช้วิธีนี้ก็ work ดีเผื่อใครเอาไปใช้นะ ผมเลิกทำงานโปรเจกต์ เอช อาร์ หมดเลย ไม่เสนออะไรเลย ก็แอบไปคุยกับผู้จัดการฝ่ายฝ่ายหนึ่ง เขาเป็นฝ่าย คิว เอ เขา work มากเลยนะ เขา active เขา work มากเลย ผมก็เข้าไปคุยกับ คิว เอ เฮ้ย มีอะไรให้ เอช อาร์ ช่วยไหมเนี่ย อยากทำอะไรไหมเรื่องคนเดี๋ยวผมทำให้ เป็นกรณีพิเศษแบบ วี ไอ พี อ่า ก็เดินเข้าไปคุยเขาบอกเขาอยากทำ skill matrix เขาอยากทำ competency เขาอยากทำความก้าวหน้าโอ้ยนี่งาน เอช อาร์ หมดเลยเว้ย เฮ้ยเขาอยากทำแทบจะเหมือนงานเราเลย ได้ได้เดี๋ยวผมมาช่วย สามเดือนผมก็จัดสรรเวลาเกือบทุกวัน วันละชั่วโมงสองชั่วโมงเข้าไป เหมือนเป็น เอช อาร์ ประจำแผนก คิว เอ เลยครับ อ๋อ skill matrix ทำอย่างนี้นะ อ่าไหนก็มานั่งดูทำร่วมกัน เอ้ยอันนี้เอ่อ competency ทำอย่างนี้นะ เอ้ยถ้าวัดระดับทำโอ้โหคุยกัน เยอะมาก ทำเสร็จสามเดือน ปรากฏว่า คิว เอ เอาผลงานทั้งหมดนี้ไปนำเสนอในห้องประชุม เล่าให้เขาเรียกว่าเป็น report ประจำเดือนว่า ตอนนี้หน่วยงาน คิว เอ มีแล้วนะครับ ว่าพนักงานแต่ละคนใครทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เท่ากับมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐาน แล้วก็มีการวัด skill ด้วย แล้วก็มี skill matrix นะเป็นตารางไขว้ของทักษะพนักงานว่าหนึ่งคนทำงานได้กี่ทักษะ โอ้ยเสนออย่างอลังการมากแทบจะเป็น เอช อาร์ ตัวจริงนะ แล้วก็ ที่สำคัญคือต่อไปเนี่ยอยากจะเสนอให้ทางบริษัทเนี่ยจ่ายผลตอบแทนตาม skill ดังต่อไปนี้ โอ้โห ปรากฏเจ้านายชอบมาก โหนี่เจ๋งมาก แบบเยี่ยมชมในห้องประชุมเลยนะ แล้วก็แทบจะอนุมัติเลยว่าต่อไปถ้าเกิดทำได้ขนาดนี้จ่ายเงินเดือนผลตอบแทนพนักงานไม่เท่ากันได้ โอ้โห ตอนนั้น เขาได้หน้ามากเลย แต่เชื่อไหม มีคำหนึ่งที่เราอยู่เฉยๆก็บอก อ๋อทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดหรอกค่ะ ได้ทาง เอช อาร์ เขาเข้ามาช่วย ปรากฏว่าหน่วยงานฝ่ายอื่นที่เหลือทั้งหมดหันมามองไม่ถ้าพูดภาษาแล้วไม่ไม่ช่วยกูบ้างวะอะไรประมาณนี้ กลายเป็นว่าหน่วยงาน คิว เอ ได้หน้า สุดท้ายเชื่อไหม งานทั้งหมดที่ผมอยากทำตั้งแต่แรกที่เราไปผลักใส่เขาอะ สุดท้ายนั่งรับเขาบอกเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะมาช่วยหน่วยงานผมบอกอ๋อผมยังไม่ว่างเอาบัตรคิวไปก่อนนะเนี่ย โอ้ทุกคนทีนี้เป็นฝ่าย ก็แหละเขาวิ่งมาหาเราเองเหมือนเราเป็นที่ปรึกษาแต่ที่ผ่านมาแต่ก่อนเราเป็น HR ยัดเยียดเขาอย่างเดียวต้องทำนั่นนี่นี่ ตอนนี้ก็เริ่มมา เพราะอย่าลืมว่าบางหน่วยงานเนี่ยผมต้องการทำ skill matrix อย่างเดียวบางหน่วยงานต้องการสัมภาษณ์คนอย่างเดียวบางหน่วยงานต้องการสอนหัวหน้างานให้ดูแลพนักงานใหม่อย่างเดียวก็ตามเขาเรียกว่าตามความต้องการของแต่ละหน่วยงาน เพียงแต่เราจัดคิวให้ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทำให้หน่วยงานคุณนะเดือนนี้เดือนนี้ กลายเป็นว่าเครดิตเพียบครับ แล้วเครดิตไม่ใช่ผลงานเราผลงานเขาแต่เราได้หน้า ด้วย สบายมากเลยครับที่ผ่านมาเราพยายามเอางานเราไปผลักให้เขาแล้วเป็นผลงานเราแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เราทำไงก็ได้ก็ได้ผลงาน ผลงานนั้นก็ย้อนกลับมาหาเราอยู่ดีเพราะถ้าเรามีเครดิตเรามีศรัทธา โอ้ยวันหนึ่งก็ทำงานสบายเผื่อใครเป็น HR มือใหม่ก็ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับนะก็คือ ไปโฟกัสอยู่กับหน่วยงานที่เขา active แล้วก็เอาวิชาชีพ HR ใส่เข้าไป วันหนึ่งเวลาเขา present ยังไงก็ ก็มีชื่อ HR ติดไปด้วยนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ